รถม้ากับการขี่ม้ากันบนรถม้ามาก่อนการขี่ม้ารบ
ใช่คืออาวุธประเภทเกอร์สุดท้ายที่เราวิเคราะห์กันว่ามันใช้บนรถม้าได้ดีเนี่ยสุดท้ายมันก็จะค่อยๆหมดไปแล้วก็เหลือเป็นทวนเหลือเป็นอะไรที่เราเห็นกันเพราะว่ายุคสมัยหลังจาก2,000 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะเป็นยุคที่คนจีนมักจะนิยมขี่ม้าแล้วก็ทำศึกสงครามกันไม่ใช่อยู่บนรถม้าแล้วทำศึกสงครามกัน
อืม อืม
เพราะนั้นรูปแบบของอาวุธก็จะเปลี่ยนไป
อืม
เพราะนั้น พูดจริงๆก็คือถ้าเอาตามอารยธรรมเนี่ยเทคโนโลยีเรื่องการรบเนี่ยรถม้ามาก่อนการขี่ม้า เนาะบางคนอาจจะคิดว่าอ้าวขี่ม้ามันง่ายกว่าตั้งเยอะก็แค่มีม้าแล้วขึ้นไปขี่ใช่ไหมแต่จริงๆอ่ะไอตัวรถม้าเนี่ย
ใช่ ใช่
มันช่วยอำนวยความสะดวกให้กับคนหลายคน ที่ไม่ได้มีความสามารถเพราะการขี่ม้ามันต้องฝึกไง
อืม
และโดยเฉพาะในสมัยก่อนที่ยังไม่มีอานไม่มีโกลนเนี่ยการขี่ม้าเป็นเรื่องยาก
แต่ผมว่าล้อมันก็ยากนะ
ล้อโอกาสที่ผลิตขึ้นมาก็ยากเหมือนกันอย่างสมมติมายาแอสเท็กเนี่ยผลิตล้อไม่ได้นะแต่ว่าล้อเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากการต้องการขนของแล้วก็ปศุสัตว์ที่มัน ทำให้เชื่องได้ เริ่มแรกสุดมันอาจจะเริ่มจากวัวมันอาจจะไม่ได้เริ่มจากม้าใช่ไหมเพราะวัวมันเชื่องกว่าใช่ไหมม้ามันอาจจะวิ่งเร็วหรืออะไรก็ตามแต่ไอการเทียมวัวด้วยรถเนี่ย
อืม
มันมีโอกาสเกิดขึ้นก่อนใช่ไหมแล้วก็ทำให้การขนของเนี่ยขนกันได้
อืม
แล้ว
อืม
โอกาสที่ไอตัวพวกนี้มันจะถูกพัฒนาไปเป็นรถศึกมันก็จะมีมากขึ้น หรือนอกจากนั้นเนี่ยไอการใช้วัวเทียมเขาเรียกว่าไถนาอย่างเงี้ย คือเอาเชือกผูกกับอะไรบางอย่างที่หนักๆแล้วก็เอาวัวลากไปอย่างเงี้ย มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดการพัฒนาพวกรถพวกนี้ขึ้นมาก่อนที่คนเนี่ยจะไปใช้ความสามารถพิเศษหรือการฝึกฝนที่ยาวนานเพื่อไปขี่ม้า
อืม
กรณีว่าทำที่ ฝึกการขี่ม้าได้ก่อนการทำรถม้าเนี่ยพวกนั้นเนี่ยจะเป็นพวกชนเผ่าของชนเผ่าเล่ร่อนพวกทำปศุสัตว์
อ่าไอ้ตอนที่อยู่ที่
พวกนั้นคือขี่กันมาตั้งแต่เกิด แล้วก็ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัว แล้วถ้าเกิดว่า ไม่ได้ฝึกฝนเนี้ยมันก็โอกาสจะขี่มันก็ยาก